พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับเพราะว่าที่พักของเรามองไปนี่เห็นพระอาทิตย์กำลังจะตก เดี๋ยวเรามาดูพระอาทิตย์ตกตอนเย็นๆนะครับสีเหลืองอลาม สวย พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน บ้านที่เราพักเป็นจุดที่มองไปแล้วมันไม่มีที่บังนะมัน เป็น จุดไฮไลท์เลยนะถ้าเป็นช่วงทะเลหมอกขึ้นนี่ก็เห็นเต็มๆเลยเห็นนี่นักท่องเที่ยวกำลัง เดินถ่ายรูปนะครับเพราะว่า พระอาทิตย์กำลังจะตกดินอยู่
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สองสองเก้าสี่ อีกสิบกิโลเมตร
I'm walking on the edge. Got a tear in my heart, but a weight off my chest. Set fire to the rest. I can see through the smoke, but the pain is still fresh. And I still think about the life that I lived. When you and me were at our best, but our love ran cold with the words we said.
ขับต่อไป อีกสี่กิโลเมตร
นี่เรามาถึงที่พัก ที่พักของเราเป็นไฮตาก โฮมสเตย์นะครับภูไฮตากโฮมสเตย์เราไปดู ห้องนะครับดูห้อง นี่นะครับห้องข้างในก็เป็นเตียงสองคนนะครับแล้วก็มีเตียงมีที่นอนเสริมตอนกลางคืนน่าจะเย็นอากาศเย็นสบายนะครับ อันนี้ห้องก็กว้างอยู่นะครับหลังใหญ่อยู่นะครับนี่เตียงนอนข้างในก็นอนสองคนได้นะครับข้างในไม่มีแอร์นะครับแล้วก็มีที่นอนเสริมหนึ่งที่นะเพราะเรามากันสามคน ห้องน้ำกว้างนะครับโอ้ ห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับมีอ่างอาบน้ำด้วยแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ ห้องน้ำสะอาดดีอยู่กว้างอยู่ โอเคเลยนะครับนี่หลังนี้หลังนี้เราจองมาราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับถ้าเรามีเสริมที่นอนก็สี่ร้อยบาทนะครับก็รวมเป็น สองพันหนึ่งร้อย บาท แต่หลังอื่นก็มีนะครับเขาบอกว่ามันจะหลังเล็กกว่านี้นิดนึง ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ของเรา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทก็รวมอาหารเช้าด้วยนะครับตอนเย็นก็เขามีบริการหมูกระทะด้วยนะครับบรรยากาศดีครับโอเคเลยข้างหน้าก็มีเป็นระเบียงด้วย นี่ เดี๋ยว คืนนี้เราก็จะกินหมูกระทะ ชมวิวตรงนี้นะครับ มองไปก็จะเห็นทิวเขาสวยอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนก็บรรยากาศเขียวชอุ่มดีอยู่เนาะ อันนี้เป็นหน้าหน้าร้อนหน้าหนาว
แห้งแล้ง
ภูเขาก็จะเป็นประมาณนี้วิวดีแต่ก็อากาศเย็นสบายนะ
ใช่
ยืนอยู่ตรงนี้อากาศเย็นสบาย
ถึงจะแดดแต่ก็ไม่ร้อน เท่าไหร่
ข้างล่างเขาก็จะเป็นร้านกาแฟร้านอาหารร้านพันดาวแคมป์อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
เยอะเนี่ยข้างเราเนี่ย
อืม
ตรงนั้นอะ
ใช่ แดดแต่ว่าไม่ร้อนเนาะ
แดดแต่เย็น
อืมแดดแต่ว่าเย็นดี เดี๋ยวเราดูตอนเย็นๆว่า ตอนเย็นบรรยากาศน่าจะดีนะ
อืม
มันก็จะเปิดไฟตาม
ก็สวย
ที่พักจะสวยอยู่ เสียดายนะถ้าเรามาหน้าฝนนี่โอ้เขียวดีอยู่
เดี๋ยวหน้าฝนมาใหม่
เดี๋ยวหน้าฝนมาใหม่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านไฮตากเรามาถึงตั้งแต่ประมาณสักเที่ยงนะครับ เราเดินทางออกจากบ้านก็ประมาณหกโมงเช้านะครับมาถึงหมู่บ้านไฮตากก็ ระยะทางสี่ร้อยกิโลนะครับจากบ้านเราที่ร้อยเอ็ดมาที่หมู่บ้านไฮตากนะครับก็ใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมงนะครับประมาณห้าชั่วโมงมาถึงที่หมู่บ้านไฮตากนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็คืออากาศร้อนมีลมเย็นสบายเป็นบางช่วงนะแต่ว่า ตอนเย็นๆน่าจะ อากาศเย็นสบายดี เดี๋ยวตอนเย็นๆเราก็จะไปดูบรรยากาศ ก็มีนักท่องเที่ยวมาอยู่นะครับคงจะไม่เจอหมอกนะเพราะว่าดูแล้วดูทรงแล้วจะเป็นหมอก พี เอ็ม สองจุดห้า ซะมากกว่านะแต่บอกได้เลยนะถ้ามาหน้าฝนนี่เราจะเจอทะเลหมอกแล้วก็เป็นเห็นทิวเขาที่เขียวขจีนะแต่ถ้าเลือกได้ก็ให้แนะนำให้เพื่อนๆมาช่วงหน้าฝนหรือว่าปลายฝนต้นหนาวนะจะบรรยากาศดีมากเลยเส้นทางที่มาไม่มีถนนลูกรังไม่มีอะไรนะมาได้สบายๆรถอะไรก็มาได้ออกจากอำเภอภูเรือประมาณยี่สิบประมาณยี่สิบนาทีเราก็ถึงแล้วหมู่บ้านไฮตากก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่บนสันเขานะมองลงไปก็เห็นภูเขาเขียวขจีก็เป็นการมาที่หมู่บ้านไฮตากครั้งแรกของเรานะปกติเราก็จะไปภูทับเบิกไปเขาค้อแต่ว่าหมู่บ้านไฮตากไม่ไม่ถือว่าสูงมากไม่รู้สึกว่าจะลดขึ้นสูงเท่าไหร่นะวิวดีวิวมองไปเห็นไกลๆช่วงที่เรามาก็วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดอากาศแห้งๆมีแดดอากาศจะไม่หนาวแล้ว อากาศจะร้อนก็เดี๋ยวเราจะไปเดินดูรอบๆนะว่าตอนเย็นๆก็จะเป็นยังไงหมู่บ้านไฮตากอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ
I'm walking on the edge, got a tear in my heart, but a weight off my
พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
Set fire to the
ขณะนี้นักท่องเที่ยวก็
I can see through the smoke, but the pain is still fresh.
พอสมควร อยู่
And I still think about the life that I
ในสักประมาณ ยี่สิบ นาทีคาดว่าจะตกดินแล้วนะ
when you and me were at our best. But our love ran cold with the words we said.
อากาศก็ ไม่ไม่ไม่หนาวแล้วนะ วันที่เรามาวันที่หนึ่งกุมภาอากาศร้อนนิดนึง แต่คิดว่าไม่เจอหมอกหรอกเพราะหมอกไม่มีแล้วฝั่งนี้เป็นถนนที่เรามาจากภูเรือ นี่มาตรงนี้ มาตรงนี้ก็มาถึงลานจอดรถไฮตากแลนด์นะครับเป็นที่พักของเรา นี่ฝั่งนี้ก็มีนี่ ฝั่งนี้ก็มีที่พัก นักท่องเที่ยวเริ่มจะทยอยมาแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มจะเย็นมันเริ่มจะมืดแล้ว นี่มองไปเห็นภูเขา ถ้าเป็นหน้าฝนก็จะเขียวดีอยู่ อันนี้เป็นหน้าร้อนมองไปมันก็จะเหลืองๆกำลังจะตกนะครับ เพราะว่าที่พักของเรามองไปนี่เห็นพระอาทิตย์กำลังจะตก เดี๋ยวเรามาดูพระอาทิตย์ตกตอนเย็นๆนะครับ สีเหลืองอลาม สวย พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เริ่มจะมีนักท่องเที่ยวมาแล้วนะครับ อากาศก็เริ่มเย็นสบาย แต่ว่าช่วงเที่ยงเที่ยงแดดจะร้อนนิดนึงนะครับ แต่ว่าลมก็ยังพัดเย็นสบายอยู่ วันที่เรามาเป็นวันที่หนึ่งกุมภานะครับ มองไปไกลๆตรงนู้นก็เห็นภูเขานะ แต่ว่ามันไม่เขียว หมู่บ้านไฮตาก็ออกมาจากอำเภอภูเรือมานะ แต่ก็อากาศเย็นสบายถ้าใครมาพักผ่อนมาสัมผัสบรรยากาศก็เหมาะอยู่นะครับที่นี่ เพราะว่ามันจะมองเห็นวิว ตอนเย็นน่าจะบรรยากาศดีนะ ถ้าเป็นตอนเย็นบรรยากาศดี ข้างล่างก็จะเป็นร้านอาหาร แล้วก็เป็นถนนที่เรามาจากอำเภอภูเรือ พอเราก็วิ่งเข้ามาที่พักเราอยู่ขวามือนะ ชื่อว่าไฮตากแลนด์ บ้านที่เราพักเป็นจุดที่มองไปแล้วมันไม่มีที่บัง ช่วงทะเลหมอกขึ้นนี่ก็เห็นเต็มๆเลย เห็น ถ้าใครมาก็ตรงนี้บ้านหลังนี้คือเหมาะนะครับ ชื่อว่าบ้านตะแหม่ม ภูไฮตากแลนด์ เราก็เข้าไปใน Google Map แล้วก็จองได้เลยนะครับ นี่นักท่องเที่ยวกำลัง เดินถ่ายรูปนะครับเพราะว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินอยู่ตกเย็นแล้วอากาศเริ่มจะเย็นมีความเย็นมานิดนึง เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะ ไปสั่งหมูกระทะมากิน ตอนนี้หกโมงนะหกโมง ตรง ลมเย็นสบายนะนี่สวยมากเลย พระอาทิตย์เหลืองอลามเหลืองทอง ที่พักเขาก็เริ่มจะเปิดไฟกันแล้วนะวันนี้วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ นักท่องเที่ยวก็ ถือว่าไม่เยอะนะถ้าเป็นหน้าฝนปลายฝนต้นหนาวก็นักท่องเที่ยวก็จะเยอะเพราะว่าเขาจะมาดูทะเลหมอกกัน แต่ว่า ช่วงนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะ เพราะว่ามันจะเข้าหน้าร้อนแต่ว่าอากาศเย็นสบายนะครับ เรามายืนชมพระอาทิตย์ตกดินกันนะครับ ที่หมู่บ้านไฮตาก ตรงนั้นก็ เป็นร้านอาหาร ตรงโน้นเป็นร้านอาหาร ไปแล้วพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้วอืม
อันนี้นะคะ แล้วก็ไปตลาดมาได้ ส้มตำในขณะที่รอหมูกระทะมาเสิร์ฟ เราจะกินส้มตำก่อนนะคะก็ได้ส้มตำแล้วก็ได้โรตี ได้หมูปิ้งมาอีกสามไม้นะคะ บรรยากาศตอนนี้ หนาวตอนนี้หนาวมากแต่ว่าตอนกลางวันนะคะร้อนมากแต่ตอนนี้เย็นลมเย็นบรรยากาศดีมากเลยนะคะก็ เหมาะสำหรับการปิ้งหมูกระทะนะคะแต่ว่ายังไม่มารอเราก็ต้องรอก่อนนะคะก็มาชิมส้มตำก่อนค่ะ ไปเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังกินหมูกระทะอยู่นะครับ ท่ามกลางบรรยากาศ เย็นสบายนี่ บ้านพักเราบรรยากาศดีมากเลยนะครับ หมู่บ้านไฮตากเราสั่งหมูกระทะมาชุดละ ห้าร้อยห้าสิบนะครับชุดใหญ่แล้วก็จะมีชุดเล็ก ชุดเล็กก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับ เหมาะสำหรับสองคน อันนี้เป็นชุดใหญ่นะครับสามคนสี่คนอิ่มสบายเลยนะครับ กับบรรยากาศนี่ครับ บรรยากาศมองไปไกลๆเห็น ข้างล่างก็เห็นที่พัก นี่ด้านข้างเราก็มีนะครับฝั่งนู้นก็มี ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ บรรยากาศดีครับตอนเช้า น่าจะไม่มีหมอกนะครับแต่ว่า เดี๋ยวมาสูดอากาศตอนเช้ากันนะครับผม ข้าวต้ม น่ากินอยู่นะข้าวต้ม ตอนเช้าเขาเอาข้าวต้มมาให้เรา เป็นไข่ลวก กินข้าวต้ม ตอนนี้นะครับเรามาที่คอฟฟี่หรือไฮตากนะครับ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ด้านบนของหมู่บ้านไฮตากบรรยากาศดีนะครับถ้าเป็นหน้าฝนก็ จะเขียวกว่านี้นะเป็นคาเฟ่ที่มีวิวที่สวยงามด้วยนะครับ ถ้าใครมาหมู่บ้านไฮตากนะครับก็ แวะมาเช็คอินได้นะครับที่นี่ The Coffee The ไฮตากนะครับ ก็เป็นจุดเช็คอินข้างบนนะครับ ที่ใครหมู่มาหมู่บ้านไฮตากก็ขึ้นมาตรงนั้นก็เป็นคาเฟ่นะครับ ใครมาบ้านไฮตากก็มาถ่ายรูปได้ บริเวณตรงนี้เป็นบริเวณทางขึ้นมาตรงวัดโพชัยนะเลี้ยวขวาเข้ามาข้างบนเลย ก็เป็นวิวถ่ายรูปเยอะแยะนะครับ เป็นมีคาเฟ่ด้วยสวย ก็อากาศเย็นสบายนะครับ หมู่บ้านไฮตากเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ ถ้าใครชอบบรรยากาศที่เงียบสบายนะครับ พักผ่อนเหมาะแก่การมาพักผ่อน ก็แนะนำเลยนะ หมู่บ้านไฮตาก วันนี้เราก็ไม่เจอหมอกหรอกนะ เพราะว่ามันเป็นหน้าร้อน ถ้าจะเจอหมอกก็ต้องเป็นหน้าฝน เรามาช่วงเดือนกุมภาวันที่หนึ่งกุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ วันนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะครับ เจอกันใหม่นะครับ